เซิร์ฟเวอร์ Prontera นะอ่าเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะครับผมนะรองรับทุกระบบเลยนะไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android หรือว่า iOS นะครับผมนะสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ อ่าโอเคก็วันนี้ ต่อจากคลิป วิดีโอ เมื่อวานเลยนะครับผมต่อจากคลิปวิดีโอเดิมเลยนะแต่แชร์นะครับผมเป็นกิจกรรมแชร์เหมือนเดิมนะแต่รอบนี้เป็นแชร์รอบสองนะครับผมนะก็ว่าจะ มีของรางวัลเพิ่มขึ้นมาอีกสัก สามรายการแล้วกันนะครับผมนะโอเคก็ เดี๋ยวไปดูกันว่า ใครบ้างที่แชร์นะครับผมมีรายชื่อใครบ้างที่ได้เข้ามาสุ่มในวงล้อผมนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันนะ เอามาโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีใครอยู่ในรายชื่อบ้างนะครับผมนะ อ่าโอเคก็กิจกรรมนี้ผมโพสต์เข้าไปใน เพจผมนะครับผมนะ เนี่ยโพสต์เข้าไปในเพจนะครับผมนะแล้วก็แชร์เข้ามาในกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวมาดูในกลุ่มว่ามีใครบ้างนะในกลุ่มก็จะมีอ่าคุณพจน์นะครับผมนะ อ่าวรากรแล้วก็คุณเดชานะครับผมนะ อ่าสามคนและอ่าเดี๋ยวไปดูในกลุ่ม คือแบบนี้จะใหญ่กว่าปะ อ่าอย่างนี้มันจะเห็นง่ายกว่า เดี๋ยวนะ อ่านี่เลย โอเคมีคุณจุลวีอ่า คุณเนนน้อยนะครับผมนะ คุณออฟนะครับผมแล้วก็คุณสลายุทธด้วยนะแล้วก็คุณคุณเอกนะครับผมนะพี่เอกนะอ่าแล้วก็คุณ No is me นะครับผมอ่าคุณ ปฏิภาณนะครับผม อ่าคุณชัยยุทธอ่าคุณสัญญาใจนะครับผมแล้วก็คุณนาราวิทย์อ่า คุณอ่าคนนี้เพิ่งมาเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมครับผมนะ คุณแจงนะครับผมนะเดอะแจงนะครับซีซ่านะ โอเคแล้วก็คุณจูเนียร์น่ารักนะครับผมนะโอเคแชร์โอเคเรียบร้อย อ่า อ่านี่คุณพจน์ คุณพจน์กับคุณเดชา อันนี้อันนี้อันนี้มาจากอันที่แล้วโอเคเดี๋ยวผมไล่แอด ทีละชื่อเลยละกันนะโอเคแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ใครจะได้ไปบ้างนะครับผมนะ วงล้อมหัศจรรย์แล้วนะครับผมนะ คือว่าผมว่ามันต้องมี เออแต่คือว่าทำไม อ่ะ คือมันไม่เต็มหน้านะคือตรงนี้มันไม่เต็มหน้าผมอยากให้มันเต็มหน้าว่ะแต่มันไม่เต็มหน้าไม่เป็นไร อ่ะมาแล้วนะพี่เอกนะโอเคกำลังเริ่มพอดีเลยนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวทวนเดี๋ยวทวนก่อนเลยนะว่าใครจะได้ของรางวัลอันไหนไปนะครับผมนะ โอเคเอาง่ายๆเลยนะสามท่านแรกนะอันนี้ไม่ต้องสลับแล้วสามท่านแรกเนี่ยจะเป็น วี ไอ พี อ่า อ่าสามท่านแรกจะเป็น วี ไอ พี คนที่สี่คนที่ห้าจะเป็นสีชื่อนะครับผมคนที่สี่คนที่ห้าจะเป็นสีชื่อคนที่หกจะเป็นสัตว์คีคนที่เจ็ดคนที่แปดจะเป็นโค้ชสตรีมเมอร์นะครับผมนะ อ่าโอเคก็ตามนี้นะตามนี้นะ อ่าคนแรกไปเลยนะครับผมนะคนแรกก็ คนแรกใครครับผม ใครที่ได้รางวัลแล้วเดี๋ยวผมจะคัดชื่อออกนะเฮ้ยคุณสัญญาใจสองวันติดเลยว่ะ เอาว่ะคุณสัญญาใจสองวันติดเลยว่ะ เอ้ยกูแคปชื่อไม่ทันด้วย เอาว่ะคุณสัญญาใจได้ วี ไอ พี ว่ะเฮ้ย มานะคุณสัญญาใจมานะ โอเคคุณสัญญาใจมาว่ะเย่เย่ก่อนเลยนะครับผมนะ อ่ามาต่อกันเลยดีกว่าครับผม วี ไอ พี คนที่สองนะ วี ไอ พี คนที่สองนะสวัสดีทุกคนด้วยนะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะ ใครที่มาไม่ทันก็เสียใจด้วยเอ้า คุณสัญญาใจยังอยู่อ่ะอ้าวผมลบไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ่ะถือถือว่าไม่ได้ไม่ได้คนซ้ำนะถือว่าก็เป็นของคุณนาราวิทย์นะครับผมนะ ผมลบไปแล้วไม่ใช่เหรอหรือผมก๊อปเฉยๆใช่ไหม อ่ะถือถือถือว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ซ้ำคนเดิมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่ได้ซ้ำคนเดิมนะ อ่าโอเคคุณนาราวิทย์ก็ได้ วี พี ไปนะครับผมนะ เดชาต่อเลยเดี๋ยวผมลบก่อนนะเมื่อกี้ผมลบผมว่าผมลบแล้วนะ อ่ะผมลบคุณนาราวิทย์กับคุณสัญญาใจออกนะครับผมผมไม่ให้คนซ้ำนะ ผมจะไม่ให้คนเดิมนะใครที่ได้รางวัลแล้วผมจะเอาชื่อออกเลยนะครับผมนะสองคนแรกมาแล้วนะครับผมนะ คุณนาราวิทย์นะครับผมกับคุณสัญญาใจนะเดี๋ยวผมใครที่ไม่ได้อยู่ในแชท stream ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวผม ตาม inbox เข้าไป นะครับผมเดี๋ยวเก็บรางวัลไว้ให้นะนะนะครับผมนะแล้วก็รอว่างพร้อมกันแล้วค่อยเดลของรางวัลแล้วกันนะถ้าใครไม่ได้อยู่ใน stream ไม่เป็นไรครับ วี พี คนที่สามมาแล้ว เอ้ยเนนน้อยว่ะ อ้าวคุณเนนน้อยมาว่ะ เอ้ยคุณเนนน้อยวันนี้เขาทำความดีมานะคุณเนนน้อยทำความดีมานะวันนี้เขาส่งดาวให้ผมนะเออเขาก็เลยได้ไป เดี๋ยวคุณเดชาก็มานะวันนี้คุณเดชาส่งดาวให้ผมเดี๋ยวเดชาก็น่าจะมา โอเคสามรางวัลแรกก็ เอ๊ะแล้วทำไมมัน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 กด ไอ้ตรงนี้ไม่ได้วะ เอ้ยผมคลิกอันนี้ไม่ได้วะ เออ ทำไมเป็นงั้นวะ โอเค กด enter เอา อ่า เนนน้อยได้ไปนะครับผมนะ เยี่ยม อ่าโอเค รอบนี้เป็นสีชื่อนะครับผม สีทองนะ ผมก็ไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่ามันทองแบบไหนนะ ผมไม่เคยใส่ แต่มันเป็นอันใหม่ล่าสุดอะไออันที่มันอยู่ อ่ะ คุณสลายุทธนี่ไม่ได้ซ้ำใช่ไหม โอเค คุณสลายุทธได้เป็นสี่ชื่อนะครับผมนะ โอเค ยินดีด้วยนะครับผมนะ มันจะมีเจ็ดคนที่ไม่ได้ของรางวัลนะครับผมนะ <laughs> โอเค หนึ่งในแปดอ่ะ มันก็ต้องมีคุณเดชาป่ะวะ ใช่ป่ะ มันก็ต้องมีเดชาบ้างเหรอวะ โอ้ โทษที อ่ะ สี่ชื่อนะครับผมนะ ไปเดี๋ยวผมเอาชื่อออกก่อน คุณสลายุทธนะ ทำไมมันไม่ให้ผมลบวะ เออ อ่ะ เหลือกี่คน มันยังดูเหลือเยอะอยู่วะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มันยังดูยังดูเหลือเยอะอยู่เลยวะ เอาไปครับ สี่ชื่อคนที่สองนะ รางวัลที่ห้านะครับผมนะ รางวัลที่ห้า สี่ชื่อนะครับผมนะ อยากได้ วี ไอ พี โอ้โห มาแล้วครับ คุณออฟครับผม เมื่อวาน เมื่อวานไม่ได้ใช่ไหม วันนี้คุณออฟมาแล้วครับ สี่ชื่อนะ ใครที่อยากได้อะไรก็ลองไปคุยกันหลังไมค์นะ แลกเปลี่ยนกันเอาเองนะครับผมนะ เผื่อใครอยากได้สี่ชื่ออะไรอย่างนี้ เผื่อใครอยากได้ วี ไอ พี อะไรอย่างนี้ก็ลองไป ลองไปนี่กันดู ลองไปคุยคุยกันดูหลังไมค์ อ่า สี่ชื่อนะครับผมนะ คุณออฟได้สี่ชื่อนะ อ่า โอเค อันนี้รางวัลปกติแล้วผมจะแจกแค่ห้ารางวัลนะ โอเค เดี๋ยวอันนี้ผมแถมให้ละกันเป็น สัตว์ขี่ โอเค รางวัลที่หกผมแถมให้เป็นสัตว์ขี่นะครับผมนะ นั่นไงผ่านชื่อผมตลอด เนน้อยยังไม่เอาออกเหรอ เฮ้ย อ้าวเดชามาว่ะ เอาเนน้อยผมยังไม่ได้เอาออกเหรอ โอ้โห แต่ไม่เป็นไรนะ มัน มันไม่ได้สุ่มคนซ้ำก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ โอเค คุณเดชามานะ คุณเดชามาได้สัตว์ขี่เจ็ดวันนะครับผมนะ เดชามาเฮ้ย ผมไม่ได้เอาชื่อออกเหรอ แต่ชื่อมันไม่ซ้ำกันไม่เป็นไรนะ ถึง ถึงมันหมุนไปโดนชื่อคนซ้ำผมก็ไม่ให้นะครับผมนะ อืม ผมก็ เอาอันใหม่ไป โทษทีนะ ผมอาจจะ ดูไม่ค่อยละเอียดนะ ด้วยความยาวของคลิปด้วย ผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะ โอเค บางทีผม คุณออฟด้วยอ่ะ เอ้ย ผมเอาออกแล้วทำไมมันยังขึ้นมาวะ คุณออฟก็ได้แล้วอะ ผมเอาออกหรือยังวะ หนึ่งสลายุทธเนนน้อยนาราวิทย์ สัญญาใจ ไม่มีอะไรใช่ไหมคนนี้ยังไม่ได้กันใช่ไหม จูเนียร์ชัยยุทธชัยยุทธได้ไปยังวะ ชัยยุทธยัง วรากรนี่ไม่ใช่ อ่าโอเคน่าจะครบแล้วล่ะ แค่สัตว์ขี่เปล่าเดชา เดชาไม่น่าได้ เดชาไม่น่าได้นะคือแบบป่วนตลอดเลยอ่าโอเคเดี๋ยวอีกสองรางวัลเนี่ยผมแถมให้เป็นโค้ชสตรีมเมอร์ละกันนะ รางวัลปลอบใจนะรางวัลปลอบใจมา รางวัลปลอบใจมารางวัลปลอบใจมา อีกสักสองท่านนะ อ่าคุณพจน์นะครับผมนะวันนี้ไม่ได้รางวัลใหญ่ก็ได้รางวัลปลอบใจไปนะครับผมนะ โอเคคุณพจน์นะคุณพจน์ อ่าเดี๋ยวผมแคป เอ้ยไม่ใช่แคปเดี๋ยวผม copy แล้วก็ อ่า copy แล้วก็เอาออกไปเลย โอเคอันนี้ได้เป็นโค้ดนะครับผมนะ อ่า อ่าไปคนสุดท้าย ใครที่ไม่ได้ก็ <laughs> ได้แต่คนเดิมๆเออได้แต่คนเดิมๆใช่ไหม เนี่ยเลย <laughs> ไอ้คนจุลวีว่ะเลยพี่เอกอีกแล้วนะ ให้เลยพี่เอกแล้วว่ะ แม่งเลยพี่เอกอีกแล้วว่ะทำไมช่องมันไม่เท่ากันวะ <laughs> เฮ้ยช่องมันไม่เท่ากันเหรอมันเท่ากันดิเท่าไหมเท่าดิเนี่ยมันเท่ากันดูดีแค่ชื่อมันไม่เหมือนกันอ่ะคุณจุลวีได้เป็นโค้ชสตรีมเมอร์นะ ได้รางวัลเล็กไปนะครับผมนะโอเคก็น่าจะมีเท่านี้นะแปดท่านนะครับผมนะ เฮ้ยช่องมันเท่ากันโอ้โหอย่าอย่าทำให้เป็นดราม่าเลย <laughs> อย่าทำให้มันเป็นดราม่าเลย เนี่ย <laughs> เลยพี่เอกแล้วใช่ปะคือมันเลยพี่เอกตลอดเลยนะ อ่าโอเคก็ ประมาณนี้นะครับผมนะประมาณนี้นะอ่าได้ไปแปดท่านนะครับผมตามรายชื่อนี้นะ โอเค คุณ สัญญาใจนาราวิทย์เนนน้อยได้เป็น วี พี ไปนะครับผมนะส่วนคุณสรายุทธคุณออฟได้เป็นสี่ชื่อนะคุณเดชาได้เป็นสัตว์ขี่นะครับผมอ่าส่วนคุณพจน์กับคุณจุลวีได้เป็นโค้ชสตรีมเมอร์นะครับผมนะโอเคยินดีกับแปดท่านนี้ด้วยนะครับผมนะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจนะครับผมนะกดติดตามด้วยนะครับผมนะ โอเคส่วนคลิปวิดีโอ น่าจะเป็นอะไรก็ ติดกดติดตามไว้เลยนะครับผมส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมนะ อ่ามาครับมาครับสวัสดีคุณเนนน้อยนะ อ่ะสวัสดีทำไมวะมาแล้วเพิ่งกดเหรออ่ะขอบคุณที่กดไลค์ด้วยนะครับผมนะ อ่ะคนนี้คือ สัญญาใจใช่ไหม สัญญาใจได้เป็น วี พี นะครับผมนะ อ่าคุณเจเจียนะคุณสัญญาใจนะครับผม อ่าได้แล้ว คุณพศ คุณพศเดี๋ยวคุณพศได้เป็นโค้ดนะเอ้ยโค้ดนี่มัน โค้ดนี่มันต้องไอ้นี่นะ โค้ด โค้ดนะ ต้องต้องเอาไปใส่นะ อ่าเน้นน้อยเน้นน้อยได้เป็น วี ไอ พี นะครับผมนะเน้นน้อย เอาไว้ใส่กลางมอนะใครที่ได้เป็นโค้ดนะ เอาโอเคใครชื่ออะไรก็ <coughs> ตั้งห้องด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่าเป็นใครนะ <coughs> คุณสรายุทธนะครับผมเป็นสีชื่อนะอ่ะโอเค คุณสรายุทธไหนได้สีชื่อไปลองใช้ให้ดูดิ เออว่ามันสวยไหม อ่าคุณสรายุทธได้แล้วนะครับผมนะ อ่าได้แล้วสามคนอ่ะเดชาเดชาเป็นสัตว์ขี่นะ เดชาเป็นสัตว์คลี เอาเดวเหรอเฮ้ยเสียเวลาแหมให้ซาสามสิบบาทเลยนะ เก่าเหลือเกินเก่าเหลือเกินแป๊บนึง